โดยรวมแล้ว เราอัปโหลด lead ไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น lead นะครับจากจากโควต้าประมาณ สองแสนพัน นะครับตั้งแต่ week สี่ของมกราคมถึงสองกุมภาพันธ์นะครับ ก็คือโดยส่วนใหญ่เขาจะไปอัปโหลดช่วง week หนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ที่ยังรอที่จะอัปโหลดขึ้นไปอีกสามสิบแปดแคมเปญหรือประมาณ ห้าหมื่น lead นะครับ ก็ตัวเลขน่าจะประมาณนี้แล้วก็ที่เขาคอมเมนต์มานะครับก็คือจาก สองหมื่นแปดพัน lead เนี่ยครับก็คือมันจะเป็นโควต้า allocate ทั้งหมดก็คือถ้าใช้ไม่หมดหรือว่าบางแคมเปญโทรไปแล้ว lead อาจจะไม่มีคุณภาพที่เขาอาจจะคอมเมนต์มาเรื่อง เก้าสิบเก้า ที่ว่าอาจจะโทรแล้วแล้วเขาก็จะมาขอไม่โทรต่อบางส่วนก็คือตรงนั้นก็จะเสียเปล่าไปนะครับแล้วก็มันจะมีบางแคมเปญที่อาจจะที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็น append อะไรพวกนี้ครับพอดีมันเป็นข้อไอ error ของระบบนิดนึงแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็น append แล้วก็จะมันก็จะเห็นดีนะครับแล้วก็มีพี่ล่าถามไปเรื่อง New Sim กับตัวพวกแคมเปญที่ที่ไม่ใช่ P ทู Post กับตัว Upsell นะครับก็หลักๆก็คือจะมีโทรอยู่แต่ว่าหลักๆเขาจะ assign ไปให้ทีม shop อ่า shop telesales โทรกัน ก็คือเดี๋ยวพี่ล่าอยากจะเสริมตรงไหนก็ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะตบมือนะคะขอทาแตกให้กับพี่ฮาร์ทเนาะ โอเคนะคะเมื่อวานนี้ก็จะเอ่อดูเดือดในเรื่องของตัวเอ่อ call out นะคะ call performance เนาะกับบ้าน telesales นะคะเพราะว่ามันก็ใกล้แล้วเนาะวันนี้วันที่สิบหกและเราเหลือเวลาอยู่แค่ สิบสองวันนะคะถ้านับรวมเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่าเดือนนี้ก็มีวันน้อยเหลือเกินนะคะมีแค่ยี่สิบแปดวันเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็มันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็จะโฟกัสเรื่องของการโทรออกนะคะเยอะขึ้นนะเพราะว่าเอ่อ channel นี้เนาะมันก็เป็น channel ที่ทำรายได้นะคะเอ่อเยอะสุดใน channel อื่นๆเนาะสำหรับ live stage ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเออหรือ live stage live stage อื่นๆด้วยเนาะเขาก็โฟกัสเนาะยกเว้นบ้าน non ยู เอ อันนี้เขาก็จะโดดเด่น ยู เอส เอส พี อันนั้นก็แยกไปเพราะว่ามันเป็นไปตาม behavior ของกลุ่มลูกค้านะคะอ่ะ อย่างที่อย่างที่ของน้องนะเอ่อเล่าไปเมื่อกี้ค่ะ คือพี่ก็อยากจะเอ่อ confirm กับพี่เก๋เรื่องของการโปรนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ไอ้เรื่องโควต้าสองแสนแปดเนี่ยมันเป็นปริมาณมันไม่ใช่โควต้าต่อเดือนนะคะอันนี้มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะแต่ว่าอ่าไม่เป็นไรมันเหลือแค่สิบสองวันแล้วมันจะแก้อะไรมากกว่านี้ไม่ได้ นะคะเอ่อมันเป็นโควต้าของช่วงเวลานั้นๆแปลว่าสมมติว่าเดือนแจนอันนี้พี่ล่าเล่าให้พวกเราฟังให้เห็นภาพอะเนาะ สมมุติเดือนแจนนะคะเรามีก้อนเหลือมาอยู่ห้าหมื่นยกตัวอย่างนะคะกลายเป็นว่าในเดือนเฟบเนี่ยเราจะมีต้นทุนไว้ละห้าหมื่นนะคะแล้วก็เราจะเติมได้จริงๆเนี่ยสองแสนสาม นะคะในเดือน Feb อันนี้คือ concept ของเขาก็คือมันเป็นเอ่อเป็นสองแสนแปดนะการ call out ออกนะคะในช่วงช่วงเวลานั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้นี้ที่ฮาร์ดบอกเนาะอย่างเคสที่ว่าเอ้ยเขาขอ reject หรือเอ่อ lead ไม่มีคุณภาพโทรไปได้ครึ่งนึงก็ต้องหยุดโทรอะไรเงี้ยจริงๆภาพโควต้าเขาก็ยังมองว่าเป็นโควต้าเต็มอยู่เนาะเขาไม่ได้มองหักเขาไม่ได้มีmanual มานั่งหักให้เราว่าโอเค อันนี้เออฉันหยุดโทรสมมติว่าเป็น lead ชุดเนี่ยห้าพันนะคะแคมเปญนี้ห้าพันฉันโทรไปได้สองพันแล้วนะคะฉันเอ่อไม่โทรแล้วเหลือสามพันเอาสามพันกลับมาเป็นโควต้าเราไหมไม่นะคะก็ต้องบอกลูกค้าว่าใช้โควต้าไปที่ห้าพันแล้วนะคะเพราะว่าก็เข้าใจในมุม telesales ถ้าทำตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีระบบหรืออะไรเข้ามาช่วย support ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในการทำ manual ที่จะหักเนาะหักไอตัวโควต้าตรงนี้นะคะอ่ะนี่ก็ยังเป็น issue อยู่เนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันว่า working team หรือส่วนกลางจะช่วย support ตรงนี้ยังไงได้บ้างนะคะ แต่ให้เราเห็นภาพตอนเนี้ยอย่างของเราเนี่ยนะคะจริงๆที่พยายามจะ clear cut กับพี่เก๋ก็คือเอ่อมันจะมีก้อนที่เขารอ allocate ก้อน new ที่เราอัดเข้าไปใหม่ ตั้งแต่ week ก่อนนู้นเนาะมีอยู่ประมาณห้าหมื่นนะคะที่ยังไม่ได้ allocate ลง channel นะคะเรามีห้าหมื่นเนาะแล้วก็จริงๆถ้าทำโควต้าเนี่ยนะคะ ตอนนี้ total บวกกับ pending แล้วเนี่ยสองแสนสี่ทีนี้เดี๋ยวถ้าเรานะคะจะ reject นะคะอีกสองตัวนั้นก็เกือบประมาณห้าหมื่นหกหมื่นเหมือนกันพี่ลาเลยมองว่าเดี๋ยวตอน week หน้าเนี่ยเราน่าจะอัดไปเพิ่มได้ประมาณไม่เกินห้าหกหมื่นตรงนั้นนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราดูจำนวนโทรของเขาอีกทีนึงว่าเอ่อจำนวน lead ที่เข้าไปแล้วที่เขาโทรไปได้เนี่ยมันเหลือเอ่อใกล้เคียงจริงๆเท่าไหร่นะคะ อันนี้ให้เราเห็นแผนคร่าวๆก่อนเนาะเพราะฉะนั้นในแต่ละ week ที่เราเห็นเนี่ยเอ่อก็จะเห็นว่าที่เขา allocate มาแล้วเนาะต่อ week เนี่ยเท่าไหร่ยังไงนะคะ อย่าง week แสนห้าหมื่นเนาะ week เอ่อ week แรกเนี่ยก็จะเยอะหน่อยนะคะแสนห้านะคะ แล้วก็ถัดมาหมื่นหกสองหมื่นนะคะ ซึ่งเอ่อพี่ก็ยังเชื่อว่าที่พี่ล่าดูตัว performance ล่าสุดเนี่ยนะคะที่พี่ล่าดูตัว performance ล่าสุดเนี่ยเอ่อที่ดูจากตัว Telesales performance อะเนาะยังไม่ได้ดูจาก master file นะคะ ที่เห็นตัวเอ่อจำนวน revenue ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเนาะสิบห้าวันนะคะ ก็อยู่ประมาณแสนเจ็ดเนาะถ้าเทียบกับเอ่อ live stage อื่นๆ ในส่วนของ telesales นะคะ ก็ยังถือว่ายังทำได้ดี ก็พยายามมองเรื่องนี้ไม่จะไม่มีการลบนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นตัวเลขนี้ก็ตัวเลขนี้ไปเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็แชร์ให้พวกเราฟังให้เห็นภาพเรื่องของการ allocate นี้นะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่เราคุยกันแหละ มันก็จะเป็นไปตามแผนเรานะคะ คือเดี๋ยว week หน้า เราลองดูนะคะ ตัวเลขใกล้เคียงอีกรอบหนึ่งของเขานะคะว่า พอเอาเขาเนี่ยนะคะเดี๋ยวใกล้ๆเนาะอาจจะรอบวันพฤหัสวันศุกร์อะไรเงี้ยค่ะว่าแกโทรแล้วเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ยังไงเบ็ดเสร็จเนาะแล้วรวมกับที่เรา reject ไปแล้วด้วยนะคะเราจะได้รู้ว่าเราจะเติมนะคะใน week สุดท้ายอีกเท่าไหร่ นะคะ สำหรับ telesales เนาะ โอเคนะคะก็ยังเป็นข้อดีตรงที่เราก็นะคะจำนวนก็ยังอยู่ในใกล้เคียงเนาะจาก สองแสนแปด เราก็อยู่ในตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเอ่อ กับกับโควต้านะคะไม่ได้แบบว่าเขาต้องขอให้เราอัดเพิ่มหรืออะไรเงี้ยไม่นะคะก็ยังอยู่ในตัวเลขที่มันใกล้เคียง อ่ะโอเคในส่วนของตัว Daily นะคะก็น่าจะประมาณนี้เนาะวันนี้ก็จะเป็นธีมวันนี้วันอังคารจะเป็นธีมของบ้าน Marketing นะคะก็เดี๋ยวลองดูนะคะรอบนี้จะเป็นบ้านเซลล์เนาะ
เซลล์ค่ะเซลล์
โอเคเป็นเป็นน้องคนไหนนะคะลูกวันนี้
โอ๊ตเองครับ
โอเคน้องโอ๊ตนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปฟังนะคะในรายละเอียดเนาะ โอเคแล้วก็อื่นๆน้องๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะจากรูปที่ฮาร์ดแคปมาเพิ่มเติมนะที่เราเมื่อกี้นะคะว่าอย่างตัวเนี้ยห้าหมื่นก็คือที่เขารอ allocate อันนี้เข้าไปแล้วอีก new ของเรา new เมื่อ week สองของพวกเราที่เราออกแคมเปญไป นะคะ แล้วก็นี้เขาก็เห็นภาพเนาะที่เขาเอ่อ assign ไปแล้วเท่าไหร่ยังไงนะคะเหมือนตัวเลขที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ นะคะสำหรับทีมเราก็ สองแสนสี่ นะคะรวมทั้งโทรออกแล้วแล้วก็ pending อยู่นะคะก็จะ pending ประมาณแสนหนึ่งเนาะใช่ไหมพี่ฮะถ้าพี่จำไม่ผิด pending อ๋อเดี๋ยวนะไม่ใช่สลับกัน อยู่ในท่อแสนสี่นะคะโทรไปแล้วแสนสองนะคะประมาณนี้นะคะ
มันอาจจะดูงงๆนิดนึงครับ แต่ว่าให้ยึดว่า allocate คือเป็นการกระจายเข้าไป ถ้า pending คือเหมือนจะรอโทร นะครับ
อ่ะก็คือจริงๆมันเป็นก้อนเดียวกันแหละการ allocate คือเข้าไปแล้วลงท่อของแต่ละ channel นะคะเขาอัดท่อไปแล้วแต่ว่ายังอยู่ในท่อยังไม่ได้ถูกโทรแสนสี่นะคะแต่โทรไปแล้วจากในท่อนั้นอ่ะแสนสอง นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆในท่อเราเนี่ยที่เขากระจายก็จริงๆก็ สองแสนเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขสองสี่เก้านะคะที่เขา allocate ไปแล้ว อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวอ่าพี่เจพี่เจขอ call report เดือนสิบสองใช่ไหมของพี่เก๋ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับพี่ลา ใช่เพราะว่าเอ่อ
โอเค
call report มันเป็นรายเดือนครับแล้วผมเคยทำไว้ ลงไว้ล่าสุดจริงๆแค่เดือนสิบเอ็ดก็เอาสิบสองเลยแล้วก็อันล่าสุดผมน่าจะได้ ตั้งแต่เปิดจนถึงปัจจุบันครับ
โอเคเดือนสิบสองได้ครับเดี๋ยวพี่ลาลองไปค้นโน้ตพี่เก๋แล้วก็เติมครับ
ครับได้ครับ
ครับ อ่าพี่ขออนุญาตไปต่อเนาะถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวเอ่อ handover นะคะ handover เนี่ยเนาะเดี๋ยวพี่ขอดูไฟล์แป๊บนึงพี่ขอหาไฟล์ก่อนนะ เพราะตอนแรกพี่ว่าจะใช้ไฟล์ของ เอ่อไฟล์ใน Google Sheet น้องๆแต่ว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่ แป๊บนึงนะพี่ขอคลิกแชร์สักครู่ ตัว handover เนาะอ่าในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวใครที่จะเตรียม present เนาะไป weekly นะ